ว่าที่ดีลกันไว้อะคือพี่หนึ่งอะเขาให้ให้สามนออะคือกระเป๋า นะวันนั้นเนาะ ทีนี้ ไปถึงพอไปถึงทีนี้ความแบบมันรีบอะมันรีบฉันก็ลนลานใช่ปะเพราะว่าเวลามันไม่ได้แล้วเวลาคือแบบ เวลามัน มันกระชั้นชิดแล้วคือเขาจะลงไลฟ์กันแล้วแล้วฉันเพิ่งจะไปถึงแต่จริงๆแล้วมันมีคิวเป็นฉันด้วยไงเป็นเราด้วยไง อ่ะแล้วเข้าไปถึงแล้วก็คว้าเลยในกระเป๋ากระเป๋าใช่ไหมนู่นนี่นั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยทีนี้เราไปเห็น คือความที่เราแบบว่าเราไปเห็นกระเป๋าแล้วเออเราจะเอากระเป๋ามาแบบว่า ขายอะเออเราบอก นี่นะคะกระเป๋าเนี่ยทีนี้เรา อ่าหันไปเห็น cleansing แล้ววันนั้นอะจำได้ไหมว่าเหตุการณ์วันนั้นอะคือฉันลนมากเพราะว่าเขาขาย cleansing ฉันหนึ่งร้อยบาท เออแล้วฉันก็คือลนลานฉันแบบอ่ะ ทำไม ไม่มีใครบอก นึกออกไหมแล้วแล้วมือฉันก็แบบไปปาดผมเพราะว่าฉันแบบโดนแอร์มานึกออกไหมแล้วเหงื่อมันก็ออกอะเหงื่อมันออกเพราะว่าฉันตื่นเต้นมันไม่ถึงสักที แล้วฉันก็ดูเป็นคนตื่นเต้นอะฉันเป็นคนแบบว่าแบบ จับผมจับอะไรจับเผ้ามีคนเข้ามาคอมเมนต์ฉันว่า น้องนุ่นดูแบบ ล็อกแรกนะดูแบบ เขาเรียกอะไรดูแบบ ล็อกแรกดูแบบว่าเออ ดูจับผมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจับผมเดี๋ยวดูแบบว่าลนลานยังไงก็ไม่รู้ ฉันก็เลย ฉันเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วฉันว่า ก็ฉันรีบ ฉันลนลาน ไม่ได้เหรอฉัน ฉันรีบไม่ได้เหรอเพราะว่าคนตั้งกี่คนรอฉันคนเดียว นึกออกไหม เนี่ย เออแล้ว <laughs> แล้วฉันก็ จับผมดูน้องนุ่นจับผมแล้วมีคอมเมนต์บอกว่าอะไรรู้ป่ะ เออก็คนเออก็คน ก็คนมันรีบอะคือคนตั้งหลายคนรอเราคนเดียวแล้วผู้ใหญ่รอเราเราก็เลยรู้สึกว่า เรารีบไปถึงเราก็คืออยากทำงานเลยนึกออกไหมพอลงจากรถปุ๊บเราก็เออนุ่นเนตรเท่ากับผิดเสมอ พอลงจากรถปุ๊บฉันก็ไม่ได้มัดผมเผ้าผมฉันก็ปล่อย นึกออกไหมแล้วความรีบของเราคือเหงื่อเราก็ออกพอออกปุ๊บมันโดนแอร์ปุ๊บมันก็ยิ่งแบบ ระอุข้างในคือนึกออกไหม <laughs> ดูน้องนุ่นจับผมตลอดหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยคือ คือหาว่าเราแบบว่า ดูมีพิรุธดูแบบ ฉันก็อ่านคอมเมนต์แล้วฉันบอกว่า ยาย หนูเปลี่ยนชื่อได้ไหม <laughs> หนูเปลี่ยนชื่อได้ไหม ดูท่าแล้วคำว่านุ่นเนตรเนี่ยมันน่าจะ เท่ากับคำว่าผิดนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีคนหนึ่งเข้ามาเม้นยาวมาก บอกว่า <laughs> บอกว่าเอ้ยทุกคนรีบกดนะถ้าน้องนุ่นเนี่ย <laughs> ถ้าน้องนุ่นอะ ไปยุ่งกับสิ่งที่ ไม่ถูกต้อง ที่แบบผิด ผิดกฎหมาย น้องนุ่นจะต้องไม่เจริญแน่ๆคืออีนี่อีนี่คือในหัวคือแบบฮะ ไม่กอด คิดว่าฉัน คิดว่าฉันกันนั้นหรือ ฮัลโหล ฉันแบบ ไม่กอด <laughs> คือความคิดเขาล้ำลึกมากเราเขียนมาแบบยาวแล้วคือจับใจความได้ว่าเขาเข้าใจว่าเราอะ ไปแบบว่า ไปทำอะไรที่มันไม่ดีอะนึกออกปะ แล้วดูลนลานดูแบบ ฮัลโหลคนรีบ คนรีบ <laughs> ฉันรีบผู้ใหญ่รอฉันคนเดียวเออแต่ในใจคิดว่า เขาคิดได้เนาะ หรือว่า หรือว่านุ่นเนตรมันต้องผิดตลอดเลยวะ <laughs> เออ ฉันก็แบบ โอ๊ยไม่ก็ฉันก็แบบ ฉันก็เล่าฉันก็เอาให้ยายดูแม่ฉันอะเอาให้ยายดู ยายฉันก็ กูเนี่ยหมดคำ <laughs> แล้วเสียงยายยายทำหน้าแบบอ่อนใจแล้วแบบว่า กูเนี่ยนะ หมดคำพูดแต่แต่คนแบบนี้แหละเฮ้ย <laughs> พูดอย่างเงี้ย กูรีบก็ไม่ได้ นุ่นเนตรรีบก็ไม่ได้ นุ่นเนตรแบบ ก็ไม่ได้ เอามาเล่าให้ฟังเนาะทุกคนเล่าสู่กันฟังเนี่ยก็ไม่ได้อะไรหรอกฉันก็คิดว่ามันเป็นเรื่องแบบ ก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปโมโหเขาอะนะเออไม่เป็นต้องเขาก็ เออฉันบอกแต่ในใจนึกคนที่เขาแบบอย่างนั้นจริงๆเขาเป็นแบบนี้หรอ เขาเป็นแบบนี้หรอเขาต้องลนลานหรอหรืออะไร ที่เขาแบบว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆที่เขาแบบว่าทำอะไรแบบนั้นจริงๆอ่ะเขาแบบต้องลนลานเหรอ ใช่เหรอ คือเราเป็นคนดุกดิกอะทุกคนเข้าใจ feel ป่ะคือเราเป็นคนที่ energy สูงอะเราเป็นคน energy สูงอะคือมันผิดอะไรวะ เออ คือเราเป็นคนแบบ เหมือนคนแบบดี ตลอดเวลา <laughs> เออเราเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งเว้ยเขาเป็นคนที่ไม่ชอบแบบ อะไรที่มันแบบอยู่นิ่งๆแบบว่าเศร้าๆเหงาๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะชีวิตในวัยเด็กเราอ่ะมันมันเหงาพอแล้วนึกออกไหม เราก็เลยรู้สึกว่าเราเราไม่ผิดนะถ้าเราจะอารมณ์ดีอะ